หลังจากนั้นแปลว่าเป็นไงคะพระองค์ก็ถูกฝังไว้ใช่ไหมอ่าเรามาดู นะคะ เสร็จเรียบร้อยตอนพบค่ำมีเศรษฐีคนหนึ่งนะคะมาจากอาริมาเทียชื่อโยเซฟเป็นสาวกของพระเยซูเข้าไปหาปิลาตขออะไรคะ ขอศพนะคะแล้วก็ ก็เอาไปฝังไว้ในอุโมงค์ของตัวเองนะคะเป็นอุโมงค์ใหม่นะคะแล้วก็เอากลิ้งหินใหญ่ปิดอุโมงค์ไว้นะคะแล้วก็ตอนที่กลิ้งหินใหญ่ปิดอุโมงค์เนี่ย พวกมหาปุโรหิตก็ไปหาปิลาตบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาจากความตายขอไปทำการสแตมป์ที่หินกันละกันนะคะและให้ ให้ สมัยก่อนเราเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้แต่ว่าสมัยของดิฉันเนี่ยเวลาที่ส่งไปรษณีย์เราจะใช้ข้างข้างแล้วก็ นะมีข้างเขาก็ใช้ข้างนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ย ทหารโรมันเนี่ยก็ต้องไปเฝ้าแล้วก็ประทับตราไว้เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพวกนี้ขโมยศพและหาว่าฟื้นขึ้นมาจากความตาย มันเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ตอนนั้นนะคะและหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นพระองค์ก็อยู่ในนี้สบสบาโตใหญ่เนี่ยไปไหนได้ไหม ไม่ได้ต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะห้ามทำงานด้วยเอาเรามาดูเนี่ยค่ะวันแรก อ่านด้วยกันสิคะ ต่อไปนี้เป็นเทศกาลเลี้ยงตามกำหนดของพระยาเวห์เป็นการประชุมบริสุทธิ์ซึ่งเจ้าจะต้องประกาศกำหนดเวลาให้เขารู้ในวันตอนเย็นวันที่สิบสี่เดือนที่หนึ่งเป็นวันเทศกาลปัสกาของพระยาเวห์และในวันที่สิบห้าเดือนเดียวกันเป็นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อถวายแด่พระยาเวห์ให้พวกเจ้ากินขนมปังไร้เชื้อเจ็ดวันในวันแรกจงมีการประชุมบริสุทธิ์ การประชุมบริสุทธิ์เนี่ย มันภาษาอังกฤษเนี่ยเขา ภาษาภาษา เดี๋ยวภาษาเดิมแปลว่าการซ้อม เหมือนเราจะแต่งงานเนี่ยเราซ้อมก่อนพิธีแต่งงานทำเหมือนจริงเลย ทุกวันนี้เทศกาลต่างๆของพระเจ้าก็คือการซ้อมเอาไว้สำหรับเรา เราถึงรู้วันเวลาจริงนะคะ